อุดรธานีer hjemmet mitt. ผม รู้สึกว่าผมมาจาก อุดรธานีครับ ผมมีครอบครัวที่นี่ผมคิดว่าผมที่นี่เป็น บ้านของผมครับ
ตัวเลขสถิติของการแต่งงานข้ามชาติเนี่ยคือมีค่อนข้างที่จะ เยอะเป็นหลักพัน ครับมันมีความเข้มข้นของการแต่งงานข้ามชาติเนี่ยในชุมชนมากขึ้นมากขึ้นในช่วงประเพณีบุญบั้งไฟเขา เราจะเห็นนะครับว่าในช่วงของบุญบั้งไฟเนี่ยจะมีเขยฝรั่งเนี่ยเข้ามาร่วมขบวนแห่บุญบั้งไฟด้วยแล้วก็เราจะเห็นอีกอันหนึ่งก็คือจะมีการประกาศชื่อเมียฝรั่ง ที่เป็นคนบริจาคสมทบเพื่อช่วยเหลืองานบุญประเพณี อย่างเขาก็จะบอกว่าคุณนาย คุณสมมุติเนาะคุณนายน้อยคุณนายสวีเดนบริจาคสมทบเพื่อช่วยกิจกรรมของบุญบั้งไฟ 20,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นว่า มันจะมี อะไรอ่ะ ก็ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของเมียฝรั่งตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเป็นชนชั้นใหม่ของสังคมอีสานที่เขามีบทบาทในชุมชนค่อนข้างมาก แล้วการแต่งงานข้ามชาติมันไม่ได้อยู่แค่ผู้หญิงที่เข้ามาจากครอบครัวที่เป็น lower class หรือ working class เหมือนเดิมอีกต่อไป ครับก็คือ มันเริ่มมีการแต่งงานข้ามชาติในผู้หญิงที่เป็นมาจากครอบครัวชนชั้นกลางมีการศึกษาสูงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในทุกวันนี้คือเขาก็เริ่มที่จะเจออะไรกับแพลตฟอร์มที่ทำให้เกิดการ match กับต่างชาติ การแต่งงานข้ามชาติในชุมชนอีสานนะมันมีความเป็นพลวัตค่อนข้างที่สูงและเข้มข้นไปเรื่อยๆ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่สละเลือทุกอย่าเป็นชาติ ถ้าลืมประเทศจะไทยทวีไม่ใช่ชโย
คือแบบมันเป็นช่วงที่แบบ ผมใส่เสื้อกันหนาวไปเลยผมไม่กล้าแบบให้ใครเห็นแบบไม่กล้าให้ใครรู้เลยว่าผมเป็นลูกครึ่งอะผมใส่แมสใส่เสื้อกันหนาวแบบปิดเปิดแบบเป็นคนไทยนะไม่ใช่ลูกครึ่งอะไรเงี้ย แล้วตอนสมัยเด็กครับประมาณช่วงอนุบาลอย่างเงี้ยผมแบบ ผมเคยบอกทุกคนไว้ว่าผมเป็นคนไทยนะผมไม่ใช่ลูกครึ่งเพราะผมแบบ มันแบบว่าในสังคมใช่ไหมครับมันจะมีการแบบถ้าคนหนึ่งแตกต่างจากคนอื่นจะโดนบุลลี
ก็จะบอกว่าเพื่อนรอบอกไอ้อ้วนฝรั่งขี้นก มิเกนไม่ชอบเลยแม่มิเกนอย่าไปสู้นะลูกนะอย่าไปว่าเพื่อนนะบางคนนะเขาก็พูดหยอกแต่มิเกนไม่ชอบ แม่ก็จะบอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะลูกอดทนเอาหน่อยนะแม่จะบอกแบบนี้
แรกๆก็ตะหงิดใจนิดนึงลอกทำไมก็มีชื่อให้เรียกเหมือนกันอะ เอาไปเอามาก็ชินค่ะ
เด็กเนี่ยเข้ามาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยที่มีลักษณะความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติอะไรเงี้ยพอเข้ามาอยู่กับคนกลุ่มใหญ่ในยุคแรกๆนะครับในยุคแรกๆที่เข้ามาเริ่มต้นเข้ามา เราก็จะเห็นว่า เขามีการเรียกเพื่อนชื่อเพื่อนเขาไม่ได้เรียกชื่อโดยตรงนะไม่ได้เรียกมิเกลไม่ได้เรียก โฟร์ไม่ได้เรียกแจ็คนะเขาจะเรียกบักฝรั่งอีฝรั่งเลย นะครับ แล้ว ทีเนี้ย เราก็เลยนะครับไปคุยกันกับเด็กที่เป็นลูกครึ่งเขาโอเคไหมกับการที่เพื่อนเนี่ยมีมุมมองแบบเนี้ย ที่ไม่ได้เรียกชื่อแล้วเขารู้สึกยังไง แต่เพื่อนเนี่ยก็คืออาจจะ เรียกตามคนในชุมชนเลยแหละว่าฝรั่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เรียกบักฝรั่งคนในชุมชนก็คือเขาจะเข้าใจครอบครัวลูกครึ่งตามมุมมองของคนนอกแหละ ก็เป็นการเป็นมุมมองเป็นในสิ่งที่มันส่งต่อมาแต่พอเราไปคุยกับเขา เหมือนกับคำนี้จะค่อนข้างเซนซิทีฟคือเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้โอเคกับคำนี้เลย เขามองว่าคำนี้มันเป็นคำที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ใช่คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนในชุมชน เหมือนกับว่าเป็นคำที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เขารู้สึกแปลกแยกนะครับ เราก็เลยเนี่ย เห็นในเรื่องของความแตกต่างระหว่างมุมมองระหว่างคนนอกกับคนใน ก็เลยพยายามที่จะเอา ทั้งสองมุมเนี่ยมาจูนกันมาทำความเข้าใจ ระหว่างกันเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่ ด้วยกันอย่างเข้าใจมากขึ้นนะโอเค อธิบายหน่อยว่าไอ้ความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติจากประสบการณ์ของเราเนี่ยเราลองคุยกันแล้วเราลองตกผลึกว่าเราจะบรรยายความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติในอำเภอเพ็ญแล้วก็อำเภอสร้างคอมยังไง ครับ
ครับก็ตามมากก็จะเห็นลูกครึ่งบ่อยครับทั้งในโรงเรียนทั้งในชุมชนแล้วก็ ในสังคม
เด่นเรื่องนี้คือว่าง่ายๆว่าอะไรลักษณะทางกายภาพของคนอีสานด้วยใช่ไหมที่ดึงดูดเรามองมายาคติว่าฝรั่งเราต้องชอบคนแบบอะไรผิวคล้ำ เป็นหลักสูตรประสบการณ์นะครับก็จะเป็นการใช้กระบวนการ autobiography หรืออัตชีวประวัติก็คือให้แต่ละคนได้เล่ามุมมองตัวเองที่มาของความรู้ที่เราอยาก เอาไปสู่ชั้นเรียนไม่ได้เป็นเนื้อหาที่ครูกำหนดไว้แล้วแต่ว่าเป็นองค์ความรู้ที่เป็นการสร้างโดยตัวผู้เรียนแล้วก็เป็นความรู้ที่มาจากมุมมองของผู้ปกครองและชุมชนและพร้อมกับครูด้วยกันเอง ผมต้องการที่จะให้มันเป็นต้นแบบของการพัฒนา หลักสูตรที่ตอบสนองต่อความหลากหลายของพื้นที่นั้นๆเพื่อทำให้คนในพื้นที่ชุมชนเนี่ยที่มันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาสามารถที่อยู่ด้วยกันได้เราจะไม่ผลิตซ้ำมายาคติแบบนี้ ส่งต่อไปอีกรุ่นไม่ได้เป็นปัญหาที่มันหมักหมมเหมือนมาตั้งแต่อดีตที่มันไม่ได้เคยถูกนำเอามาพูดในพื้นที่ของโรงเรียนและชุมชนเลย คือเราอยากให้เขาเนี่ยเข้าใจชุมชนของเขามากขึ้นเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า ชุมชนของเขาเนี่ยมันมีอะไรแล้วเขาจะปรับตัวยังไงในการอยู่ร่วมกับชุมชน นะครับ เลยมองว่าเราต้องสร้างหลักสูตรเนี่ยเพื่อเตรียมคนเพื่อให้ไปอยู่กับ สังคมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในเรื่องของความหลากหลายนะครับ
ผมตื่นเต้นมากครับว่าช่วงโควิดเนี่ยผม ไม่ได้มาหาครอบครัวที่ประเทศไทยเลยเพราะว่าล็อกดาวน์มันไปไหนไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เห็นครอบครัวของผม3 กว่าปีครับ มาครั้งนี้ผมตื่นเต้นมาก ก็เลย ตอนผม เครื่องลงเมืองไทย ผมโทรหาแม่แม่แม่อยู่สนามบินไหมแม่อยู่สนามบินไหม ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็ตอนผม เจอแม่ที่สนามบิน ผม ดีใจมากเลย เจอน้องเจอครอบครัวผมดีใจมากๆเลยครับ ผมกินทุกอย่างครับ แต่ว่าผมชอบมากๆคือส้มตำครับ อร่อยมากเลย ผมชอบอันนี้ ผมชอบอาหารไทยมากที่สุดในโลกเลยครับ culture ของไทยก็เป็น culture ที่สวย ผมคิดว่าสวยมากนะครับ ผม เห็นวัดใหญ่ๆมันสวยมากเลยครับ แล้วผมก็ชอบ คนไทยมันคนไทยดีใจมาก ต่อผม ผมก็ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากผมมี ครอบครัวที่นอร์เวย์แล้วผมก็มีครอบครัวที่ประเทศไทย มันเป็น สอง culture รวมกัน ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับผมเห็นโลกไม่แค่มุมหนึ่ง ผม เห็นโลกจาก หลายมุม Jeg savner อุดรธานี
Jeg savner อุดรธานี
veldig mye.